เออ ปวดหลังด้วย มีคนมานวดให้ก็คงจะดีไว้
อยากมีคนนวดให้ใช่ไหมมาเดี๋ยวจะนวดให้
โดยทั่วไปจะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีต่อการประคบหนึ่งครั้ง ถ้ามีอาการเคล็ดขัดยอกอาจประคบได้วันละสองครั้ง ข้อควรระวังในการใช้ลูกประคบ อย่าใช้ลูกประคบที่ร้อนเกินไปโดยเฉพาะกับบริเวณผิวหนังที่อ่อนบริเวณที่มีกระดูกยื่นและบริเวณที่เคยเป็นแผลมาก่อน ควรใช้ผ้าขนหนูรองหรือใช้ลูกประคบอุ่นๆแต่บอกก่อนไว้เลยนะครับว่าลูกประคบเขาจะมีทั้งแผนไทยและแผนจีนส่วนผสมเขาจะไม่เหมือนกัน แล้ว สรรพคุณของสมุนไพรที่ให้มาก็จะไม่เหมือนกันถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้วไม่รู้จะไปซื้อลูกประคบดีๆจากที่ไหน
มานี่มานี่ต่อเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ หก ห้า สี่ หรือจะเป็นเพจ Facebook หรือ YouTube ไลน์ พิมพ์ว่าสมุนไพรไพรภัณฑ์